ตอนนี้มอเตอร์
ตอนนี้จะเป็นการ test ในส่วนของฟังก์ชัน Auto Reclose นะครับ อ่า ทดสอบได้
ตอนนี้มอเตอร์ชาร์จชาร์จสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ
สปริงชาร์จแล้วนะครับ ขึ้น indicator แล้ว
หน่วงไว้สามวินาที
โอเค on แล้วก็กลับมาชาร์จ
ครับ แล้วก็ในกรณีที่สมมุติว่า ไฟตก
อ่าสมมุติว่าไฟตกครับผม
ไฟดับ ครับผม เต่าฟิวมันเป็นแค่ตก เอ ซี บี
อืม
off ครับคลิป
โอเค off
ไฟมา
ไฟมา
ปกตินะครับ หน่วง
อ่า เข้าแล้ว หน่วงแล้วก็ทำการ close นะครับ พร้อมชาร์จกับสปริงกลับเข้าไปที่เดิม
ครับ
ฟังก์ชัน auto reclose โอเค
อันนี้กรณี manual ครับ
อันนี้ในกรณี manual นะ
ให้ให้มาใช้ที่หน้า เอ ซี บี
โอเค
นะครับ off on
ก็คือ operate จากหน้าตัวอุปกรณ์มาเลยในฟังก์ชัน manual
off ครับผม off ครับ
close โอเค
แล้วก็
อ่านี่ open แล้ว อ่า
โค้ด
แล้วก็โค้ดเข้าไป พร้อมชาร์จ เรียบร้อย โอเค จบฟังก์ชันครับ เสร็จขอบคุณทีมงานครับ ขอบคุณครับ โดยจากคลิปข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าการทำงานของตัว เอ ซี บี นั้น ก็จะมีการทำงานที่เป็นอัตโนมัติมากขึ้น ซึ่งก็อยู่ภายใต้ในเงื่อนไขต่างๆ ตามข้อกำหนดนะครับ อย่างเช่น ไฟตก ไฟดับ ตัวอุปกรณ์เองก็จะมีมอเตอร์ด้านใน ซึ่งถูกออกแบบมาให้ มันทำการชาร์จสปริงรอไว้นะครับ แล้วก็เข้าอัตโนมัติเมื่อเข้าเงื่อนไข นะ ก็คือ close อัตโนมัตินั่นเอง โดยฟังก์ชัน Auto Reclose นี้เหมาะสำหรับ งานในลักษณะคอนโดหรืออาคารสูง บางที่ที่ทางเช่นผู้ดูแลอาคารไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้มากนัก และต้องการให้อุปกรณ์หรือ เอ ซี บี ทำงาน close breaker อย่างอัตโนมัติ โดยการ close นั้นต้องอยู่ภายใต้ในเงื่อนไขที่กำหนด และฟังก์ชัน Auto Reclose เนี้ยก็ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในส่วนของงานภาคอุตสาหกรรม แล้วก็งานประเภทอื่นๆอีกเช่นกัน ทั้งนี้การใช้งานประเภท เอ ซี บี หรือ Air Circuit Breaker จำเป็นจะต้องมีความรู้หรือทักษะพอสมควรในการดู fault หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากเกิดความผิดพลาด และต้องรู้ว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดแล้วจะสามารถแก้ไขได้อย่างไร ฝากติดตามด้วยนะครับ